พบกันกับวันนี้เราจะทำน้ำพริกมะเขือ ถ้าเป็นคนเหนือก็อีกอย่างนึงเขาเรียกว่าซ่า ซ่ามะเขือนะคะ นี่ก็จะมี มะเขือหอมแดงพริก แค่นี้แล้วก็ใส่เกลือใส่ผงชูรส ตำตำตำเข้าด้วยกันแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราก่อไฟก่อน เดี๋ยวเราเอาเศษพวกนี้ เนี่ย เศษพวกนี้เอามาก่อไฟ ใครมาแอบอยู่ อันนี้ก็จะมีพวก เอ๊ะ น่าจะเป็นทางบัง เพราะว่าไอ้ หน่อไม้นี่ เดี๋ยวจะเอามาฝานทำเป็นไอ้ หน่อสดต้มไอ้กระดูกหมู เอาไปแยกตอนแยกไอ้อะไรนะ แยกมาจากไอ้บ้านบัง บังเขาไม่ชอบกินหน่อไม้เขาบอกเอาไปกินเลยเอาไปกินเลย อยู่หลังบ้านนั้นกอเริ่มเทิมเลย หน่อเพียบเลย อันนี้ก็พอละ ตื่นมาก็ เมื่อคืนนี้ก็ไอ้ที่ตื่นไอ้ทนได้หน่อยเมื่อคืนกลับมาจากทำงานกินก๋วยเตี๋ยวไป50 บาท กินก็ไม่หมดแล้ว เละเปะ เส้นนี่เละไปหมด ไอ้แล้วก็กลับมาที่บ้านมากินไอ้ ข้าวกับปลาช่อนปลาช่อนมันจะเน่าไงเขาเอามาทอดกรอบ ก็กินไปอีกชามนึงต้มมาม่าอีก ต้มมาม่าทีนี้อิ่มกินไม่หมดเราทิ้งเฉยเลย เดี๋ยวเราก็จะมาก่อไฟกันเนาะ เราจะตั้งกล้องไว้ตรงไหนดีเอ่ยนี่ อะไรวะเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวเราเข้าไปดู ผงชูรสซะหน่อย ก่อนนะอดัมก็เคย เหมือนคล้ายๆแบบจิตตกอะแล้วมาอยู่ตรงเนี้ยเขาก็ไม่เคยทำอะไรไม่ดีเลย โอ้วันนี้มาแย่งอะไรกันก็ไม่รู้ เพราะลูกสาวไงลูกสาวคือแบบ เป็นเหมือนแบบจิตเขาเร็วไง เขาเร็วแล้วตรงนั้นมาเข้าตรงนี้มาเข้าเห็นเหมือนอดัมมานอนอยู่ข้างในอดัมคุ้มอดัม ผงชูรสน้ำตาล ตรงนั้นก็เป็นพริกไทย บอกว่าอย่าเอามาวางอย่าเอามาวางก็มาวางเลอะ เนี่ยที่วางอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย ว่าสภาพในบ้านเนี่ยตู้ก็จะไม่มีขายอยู่นะ อันนี้ใครสั่งอะไรมาเนี่ย คุณปริยากรวาดเวียง ลูกสาว น่าจะเป็นเสริมความสวยงามของเขาอะ ครีมวนิดา ครีมวนิดาค่ะครีมวนิดา1กระปุกค่ะ คุณปริยากรคะรับสินค้าด้วยค่ะ คุณปริยากรคะอยู่ห้องไหมคะ เอาวางไว้หน้าห้องนะคะ นี่จัดส่งเรียบร้อยนะคะ นี่ห้องเขานะคะ อ่ะ ตื่นแล้ว อ่ะ ปิดเลยอีกแล้ว ปิดไฟอีกแล้ว จะมีนี่นะ ต้นผักชีต้นหอม อันนี้ห้ามลืมเลย การทำไอ้ซ่ามะเขือเนี่ย ไฟก็ไม่ค่อยร้อน นี่เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราคั่วเสร็จแล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเอาไปตำในบ้าน ผงชูรสก็หาไม่เจอ สงสัยจะหมด เดี๋ยวเราหาอะไรนิดๆหน่อยๆ ถ้ามันเกิด ลองตำดู ลองกินดู ถ้าเกิดมันหวานแล้วก็ไม่ต้องใส่อะไรแล้ว โอเค โอ้ย แก๊สมีก็ไม่เติมค่ะ เมื่อเช้านี้ไอ้กระทะไฟฟ้าก็ระเบิด ไฟแลบแป๊บหนึ่ง ก็ยังเอามาต้มไข่ ยังเอามาทำกันอีก แปลกใจจริงๆ